ดูโฆษณา 30 วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 152 ไม่นะ ไม่ทันแล้ว ข้าต้องรีบพาเฟิงเซียวออกไป เฟิงเซียว เจ้าฟื้นแล้ว ลำบากเหมียนเอ๋อแล้วนะ เพื่อสละชีวิตช่วยปกป้องข้า ข้าจะพาเจ้าออกไปเอง ทำไมกัน ทำไม ถึงฆ่า ยุนเมียนไม่ได้ ยุนเอ๋อนางสารเลว ถ้ำกำลังจะพังแล้ว เจ้ายังมัวทำอะไรอยู่ รีบพาข้าออกไปเร็ว ช่วยข้าแล้ว อะไรกันหมอเฉียนถูกทับตายแล้ว ข้ายังไม่อยากตาย ข้ายังอยากเป็นจักรพรรดินีอยู่ ข้า จะไม่ยอมตายอยู่ที่นี่แน่นอน ไม่นะ เฟิงเซียว พวกเราออกมาได้แล้ว พลังทำลายของปีศาจดำตัวนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ ทำให้ถ้ำทั้งหมดพังทลายลงนะ เฟิงเซียว เจ้าเป็นอะไรไป เมื่อครู่เจ้าถูกปีศาจงูดำทำลายหรือเปล่านะ ไม่ใช่ ข้ารู้สึกว่าภายในร่างกายมันร้อน ร้อน นี่คงเป็นผลข้างเคียงจากการกินหญ้าวิญญาณหยุนชานหรือเปล่านะ ครั้งสุดท้ายที่ เจ้ากินเห็ด หลินจือดูเหมือนก็จะเป็นแบบนี้ด้วยอะ ครั้งนั้นข้าแก้ไขยังไงนะ เหมือนว่าจะเป็น การปิดกั้นจะแย่กว่าอีกนะ ครั้งนี้ควรใช้ วิธีนั้นอีกดีไหมนะ
เอาแล้วไงคะทุกคน ครั้งนี้หยุนเหมียนจะใช้อะไรบรรเทาความร้อนให้กับพระเอก ก็รอติดตามกันตอนต่อไปนะคะ